ถึงเวลา Presentation อีกแล้ว อุ้ยตายละแก้มซีดมากเลย ลืมปัดแก้มเพิ่ม อ่ะ มา โฆษณาขายของอีกแล้วนะคะ ขออนุญาตไลฟ์สด ห้า นาที มานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนๆนะคะ เพราะว่าโดนบล็อกการแชร์นะคะ ไม่รู้ใคร report นะ บล็อกการแชร์ อ่ะค่ะบ่ายๆง่วงๆใช่ไหมคะ เรามาเติมความสดชื่นด้วยกาแฟสักหนึ่งแก้วปกติเมื่อก่อนน้ำหนึ่งจะเป็นคนที่ชอบทานกาแฟช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยก็จะต้องแบบว่าลงไปซื้อกาแฟหรือไม่ก็ไปให้น้องๆซื้อกาแฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โหเข้ามาหก หกล้านกว่าคนแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับหกล้าน ไอ ดี นะคะอย่ามีการ report อีกนะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนโดน report แบบโอ้ตายเลยอ่ะ โอ้แบบ ร้องไห้อ่ะ แชร์ไลฟ์ไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอินดาวนะคะ วันนี้ก็บ่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มาเติมความสดชื่นด้วยกาแฟนะคะสักหนึ่งแก้ว เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นคนที่ชอบทานกาแฟน้องๆทุกคนก็จะรู้ว่าน้ำหนึ่งชอบทานกาแฟ มัคคิอาโต้ใช่ไหมคะ มัคคิอาโต้เย็นก็จะเต็มไปด้วยน้ำตาล ครีมเทียมนะคะ ทานกาแฟหนึ่งแก้วได้ความสดชื่นก็จริงนะคะ แต่ว่าอ้วนลงพุงนะคะ หน้าบวม ดังนั้นวันนี้เราลองมาเปลี่ยนกาแฟแก้วเดิมให้เป็นกาแฟแก้วที่มีประโยชน์มากขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อินดาวแชร์ให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำหนึ่งจะแนะนำนะคะ ตัวนี้คือบูมคอฟฟี่เป็นกาแฟดูแลสุขภาพนะคะ ตัวนี้นะคะ ดียังไงนะคะ หนึ่งแก้วให้พลังงานแค่ สี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะ ทำให้เราทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ นอกจากนั้นยังใช้นะคะ กาแฟอาราบิก้าชั้นดีถึง สาม แหล่งที่มาคืออินโด ฟิลิปปินส์ แล้วก็ ฟิลิปปินส์ อินโด แล้วก็ อะไรอ่ะ อีกอันเนี่ยเวียดนามนะคะ ทำให้ได้เขาเรียกว่า body texture ของกาแฟที่เข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็ได้ความหอมกลุ่นของกาแฟอาราบิก้าแท้ๆเลยนะคะ น้อง น้องตั้งใจทำงานมากนะคะ ก็นะ แล้วก็ใช้นะคะน้ำตาล ไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ใช้ชูคาโรสนะคะ เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังไม่ใช้ครีมเทียม แต่ใช้น้ำมันรำข้าวสกัดนะคะ มาแทนครีมเทียมทำให้ปราศจากไขมันทรานส์ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ หนึ่งแก้วให้พลังงานแค่ สี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะ และพิเศษที่สุดก็คือว่าเป็นกาแฟสำเร็จที่สามารถชงได้ในน้ำ น้ำร้อน น้ำธรรมดา หรือน้ำเย็นได้เลย สามารถละลายได้ในน้ำเย็นเลย ดังนั้น เวลาที่เรามี activity ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ หรือว่าไปออกกำลังกาย หรือว่าไปไหนเนี่ย ต้องการความสดชื่น เราก็ไม่ต้องวิ่งหาน้ำร้อน เราก็สามารถที่จะนี่เลยนะคะ ปึ๊บออก นะคะ นี่ แกะซองนะคะ แล้วก็ชงได้ในน้ำ น้ำธรรมดาได้เลย หรือน้ำเย็นได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วก็ไม่มีกากกาแฟด้วยนะ ไม่มีกากกาแฟด้วย หลายคนถามว่า อ้าว แล้วกาแฟสุขภาพ กาแฟมันดียังไงอะ กาแฟต่อ เอ่อ ดีต่อสุขภาพยังไง อันนี้ค่ะ เขามีถึง ห้า คุณประโยชน์ด้วยกันนะ คือช่วย detox block burn build boost นะคะ คือเท่ากับว่าใครก็ตามที่กำลังดูแลรูปร่างนะคะ ก็สามารถทานกาแฟตัวนี้ก่อนออกกำลังกายสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก็ช่วยทำให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ หรือใครก็ตามที่กำลัง รู้สึกว่ากำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักแล้วรู้สึกหิวบ่อยนะคะก็สามารถทานกาแฟบูมคอฟฟี่เนี่ยก่อนมื้ออาหารสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ช่วยลดความอยากอาหารอิ่มเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ไม่อยากทานของหวานในระหว่างวันหรือน้ำหนึ่งเองนะคะในช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นช่วงวิกฤตมากเลยคือบ่ายโมงถึงห้าโมงเนี่ยจะจะอยากของหวานอยากอะไรหวานๆอยากกาแฟหวานๆอยากขนมหวานนะคะน้ำหนึ่งก็ทานบูมคอฟฟี่ค่ะหนึ่งซองนะคะหนึ่งซองก่อนอ่าเขาเรียกว่าบ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มจะแบบทานจะง่วงแล้วใช่ไหมก็นี่เลยบูมคอฟฟี่หนึ่งซองก็ช่วยทำให้สดชื่นแล้วก็ กระปรี้กระเปร่าสดชื่นแล้วก็อยู่ได้ทั้งทั้งวันเลยนะจนถึงเย็นไม่หิวของหวานไม่กินจุบจิบเมื่อก่อนจะเป็นคนทานกินจุบจิบมากตอนนี้ก็คืออ่าลดลงไปได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ทานบูมคอฟฟี่มาหนึ่งแพ็คสิบซองเนี่ย ห่อละกี่บาทน่าอร่อยคุณโทนี่นะคะคุณโทนี่สวัสดีค่ะพี่ธิดารัตน์นะคะสวัสดีสวัสดีพี่ธิดารัตน์นะคะสวัสดีคุณโทนี่นะคะหนึ่งแพ็คนะคะจะมีทั้งหมดสิบสิบซองนะคะแพ็คละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นซองแบบเนี้ยมีสิบซองนะคะอ่าเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะคะ คือคือมันทำให้เราแบบว่าช่วงช่วงกลางวันเนี่ยเราสดชื่นนะคะเราก็สามารถที่จะชงได้ในน้ำเย็นเลยนะคะคือมันเป็นนวัตกรรมใหม่เนาะเราแทบจะไม่เห็นในท้องตลาดเลยคือปกติเราต้องวิ่งหาน้ำร้อนใช่ไหมคะแต่นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นะคะ ดูนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะเขาให้ความสดชื่นแล้วยังช่วยนะคะให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมนะคะอ่าพวก
ฮอนด้าเซ็นเตอร์สวัสดีครับวันนี้เราสายยินดีบริการครับ
ตื่นหรือยังน้องกู หน้าแดงมากนะคะนี่ค่ะก็จะได้กาแฟเย็นที่ละลายเรียบร้อยไม่มีกากกาแฟเลยเห็นไหมคะ
ครับ วันนี้ใช่ไหมครับ
อยู่ไหนก็ทานกาแฟเย็นได้แบบ
ขอทราบเป็นรหัสผู้จำหน่ายด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวอ้วนหนึ่งคือ
ครับขอทราบเป็นรหัสผู้จำหน่ายด้วยครับ
อ่าเขา หนึ่งแก้วเขาสี่สิบกิโลแคลอรี่ไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลเพราะใช้ชูคราโรสแทนน้ำตาลนะคะ
ครับ ได้ครับ ครับ
ดังนั้นดื่มได้ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะสองก็คือช่วยทำให้เราคุมหิวอิ่มนาน
ก็คือเคสนี้ยังไม่มีทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปใช่ไหมครับ
ลดการอยากของหวานสามช่วยเผาผลาญแคลอรี่นะคะช่วยดึงไขมันที่สะสมในร่างกาย
ตอนเก้าโมงเก้าโมงห้าสิบสองตอนนี้ที่ผมดูนะครับ
มาเปลี่ยนเป็นพลังงานนะคะนี่
คุณดวงกมลได้รับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ทางคุณดวงกมลติดต่อกลับไปนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ
มีเคสเดียวใช่ไหมครับแล้วหรือว่ามีอีกเอ่ย
อืม
ครับ
อร่อยมากใช่ค่ะแพ็คละสองร้อยเก้าสิบบาทมีสิบซองนะคะ
อ๋อใช่ โอเคครับแล้วผม
สามารถสั่งซื้อได้ที่น้ำหนึ่งหรือว่าตัวแทนที่ฝากร้านในนี้ได้เลยนะคะพี่ๆน้องๆที่ทำบูมคอฟฟี่โปรเจกต์สามารถฝากร้านแล้วก็แชร์ได้เลยนะคะก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะคะะฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเข้างานต่อก่อนนะคะบ๊ายบายมาถ่ายกาแฟให้ดูเฉยๆนะคะ
ศูนย์ห้าห้าหกเจ็ดแปดสองนะครับ อ๋อ
สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
สักครู่นะครับ
บ๊ายบาย
ทำการสั่งซื้อ cross sell กับผู้จำหน่ายอื่นไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้เป็น